สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงแอปแอปหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ Huawei นะครับต้องดูเลยนะครับคลิปนี้เพราะว่ามันจะทำให้คุณสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมหรือแอปที่อยู่บน Play Store ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเราเปิดที่ App Gallery ขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ใช้ Huawei นะครับ search คำว่านะครับ gspace นะครับ คำนี้เลย จะได้ไอคอนแบบนี้มา gspace นะกดติดตั้งได้เลยครับ กดเข้ามานะครับผมตรงนี้มียอดดาวน์โหลดไปแล้ว 16 ล้านครั้งนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับสำหรับแอปแอปนี้ คนที่ใช้ Huawei อยู่ก็จะสามารถติดตั้งแอปที่อยู่บน Play Store นะครับได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีกับคนที่ใช้โทรศัพท์ Huawei นะครับผมแอป gspace นะครับ กด install ได้เลยครับผมด้านล่างใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับทำการเปิดเลย Open ขึ้นมา กด start นะครับ ก็กด allow สิทธิ์ไปนะครับ ก็กด continue ครับ ระบบก็ทำการดาวน์โหลดตัวทรัพยากร มาที่เครื่องนะครับ ตัวโปรแกรมนี้ครับจะจำลองให้คนที่ใช้โทรศัพท์ Huawei ที่ไม่มี Play Store นะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปทุกแอปบน Play Store ได้โอเค หลังจากดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีไอคอนแอปที่เราจำเป็นต้องใช้งานอยู่ประจำประจำนะครับ ก็จะมี YouTube นะครับ WhatsApp Facebook Messenger Instagram พวกนี้นะครับ เป็นรูปไฟสังเกตรูปไฟตรงนี้ครับ คือยังไม่ดาวน์โหลดนะครับผมเราเลื่อนลงมาดู วิธีการใช้งานก็คือกดไปที่เดี๋ยวผมจะลองโหลด YouTube ดูนะครับ กดไปที่ YouTube ครับ โอเค ระบบก็จะทำการติดตั้ง YouTube นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ Gmail หรือล็อกอิน Play Store ระบบก็จะทำการให้ล็อกอิน Play Store นะครับ ก็ทำการล็อกอินไปนะครับ ใช้ Account ของ Gmail นะครับ เห็นไหมครับว่าหน้าตาเหมือน YouTube ปกติเลย ก็จะเหมือนแอป YouTube เลยนะครับผมตรงนี้ผม back กลับมานะครับ มาที่แอปตรงนี้ สังเกตไหมครับว่า จะมีโฆษณานิดนึงนะครับผมตรงนี้สาเหตุที่มีโฆษณาเพราะว่า ตัวนี้เป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ ผมขอปิดไปก่อน เดี๋ยวผมอธิบายภายหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อน อันนี้ก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ต้องการแอปอื่นทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับผม ผมกด เดี๋ยวผมลองอีกแอปหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น Instagram แล้วกัน โอเคไหมครับ ก็จะให้เรา sign in ตรงนี้ครับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ เราก็จะใส่ account Gmail ไปนะครับ ทำการล็อกอิน ตัว Play Store นะครับ ก็ทำการใส่ไปเลย หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าติดตั้งเหมือน Play Store เลยใช่ไหมครับ เราทำการกด install ได้เลย เหมือนที่เราใช้ Google Play ปกติเลยนะครับ ระบบก็จะทำการติดตั้งลงที่เครื่อง โอเค ผมขอ back กลับมานะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า Play Store ปกติเลย อยากได้แอปอะไรก็ลอง search ดูนะครับ สมมติว่าเป็น Google Meet แล้วกันนะครับ โอเคไหมครับ ก็จะสามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ผมขอ back กลับแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ ที่มันมีโฆษณาเพราะว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชันฟรีนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการให้มีโฆษณาครับกดรูปมงกุฎตรงนี้ เขาจะมีให้เราเป็น Subscribe เป็นรายเดือนนะครับ หรือจ่ายเป็นรายเดือน 1 เดือนราคาที่ 74 บาทนะครับ 3 เดือนอยู่ที่ 112 บาทก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ ตัวนี้นะครับก็คือ remove ถาวรนะครับผมตัวนี้ permanent remove ตัวโฆษณาทันทีนะครับก็คือ 599 บาทนะครับตรงนี้ก็จะ remove ไปเลย นี่ก็จะเป็นแอป ที่น่าสนใจแอปหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ซื้อ Huawei แล้วต้องการติดตั้งตัว Google Play นะครับที่ไม่มีใน Huawei แอปที่ไม่มีใน Huawei ก็สามารถติดตั้งใช้แอปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ